สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะในชั่วโมงที่4กับครูครูสุนันทาพุทธรัตน์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นปสาสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนกันในเรื่องปัจจัยที่จะเป็นต่อการดำรงชีวิตและการจเจริญเติบโตของสัตว์ที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่2ชีวิตสัตว์สัตว์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเราล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการปัจจัยในการดำรงชีวิตอย่างเช่น อาหารน้ำอากาศและที่อยู่อาศัยเรามาลองทบทวนกันอีกรอบน,นะคะปัจจัยที่หนึ่งเลยนะคะก็คืออาหารอาหารทําให้ร่างกายเจริญเต,ติบโตสัตว์ต่างๆต,ต้องการกินอาหารเพื่อให้ดํารงชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะปัจจัยที่สองก็คือน้ําน้ําทําให้ร่างกายทางานได้ตามปกติสัตว์ทุกชนิดต้องการน้ําหากขาดน้ําเป็นเวลานานๆสัตว์อาจจะตายได้นะคะ ต่อมาปัจจัยที่3ก็คืออากาศแก๊สออกซิเจนเป็นที่อยู่ในอากาศนะคะมีความจําเป็นต่อร่างกายของสัตว์สัตว์ทุกชนิดต้องการอากาศในการหายใจนอกเหนือจากอาหารน้ําอากาศแล้วยังมีปัจจัยที่จะเป็นต่อการดารงชีวิตของสัตว์นั่นก็คือที่อยู่อาศัยสัตว์ต้องการที่อยู่อาศัยเพื่อเป็นแหล่งหลบภัยจากศัตรูนั่นเองค่ะต่อมาวิธีการอนุรักษ สัตว์ในท้องถิ่นนะคะ 1. ไม่จับปลาในฤด,ดูวางไข่ 2. ไม่จับปลาด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นใช้อวนตาทีหรือใช้ไฟฟ้าช็อตนั่นเองค่ะ 3. ไม่ทําอันตรายสัตว์ที่เหลือน้อยหรือเกือบสูญพันธุ์4ไม่ล่าสัตว์ในฤด,ดูที่สัตว์ผสมพันธุ์5ไม่ตัดไม้ทําลายป่าหันมาป,ปลูกป่าทดแทนจะดีกว่านะคะต่อไปเรามาลองเราลองทําแบบทดสอบ ท้ายหน่วยกันดูนะคะและก็เฉลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ <Okay. S> 1>, 1. ปัจจัยข้อใดที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการจเจริญเติบโตของสัตว์ 1. ดินหินแร่ 2. หินกรวดทราย 3. แสงความร้อนอุณหภูมิ 4. อาหารน้ำอากาศเฉลยนะคะ4 สัตว์ต้องการอาหารน้ำอากาศเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตและการจเจริญเติบโต,ตนั่นเองค่ะข้อ2ปัจจัยที่จําเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโต,ตของสัตว์ข้อใดช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและทําง,งานได้อย่างปกติ 1. น้ำาออาหารน้ำา 3. น้ำอากาศ 4. อากาศ,ากาศและอาหารก็คือ,ออาหารและน้ำนั่นเองค่ะ อาหารช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและเจริญเติบโตส่วนน้ําช่วยให้ร่างกายทํางานได้ตามปกติส่วนอากาศใช้ในการหายใจนั่นเองค่ะข้อ3นะคะข้อใดเป็นประโยชน์ของอากาศที่จําเป็นต่อสัตว์ 1. ใช้หายใจ2ให้ร่างกายแข็งแรง3ใช้มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว 4. ให้ร่างกายทํางานได้อย่างปกติเฉลยนะคะก็คือข้อหค่ะ อากาศใช้หายใจส่วนอาหารช่วยให้ร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโตน้ำช่วยให้ร่างกายทํางานปกติฉะนั้นข้อนี้ก็คือข้อหนึ่งค่ะใช้หายใจข้อสี่ข้อใดเป็นอากาศที่สัตว์ใช้ในการหายใจหนึ่งแก๊สออกซิเจนสองแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์สามแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สี่แก๊สคาร์บอนมออกไซ x ์ เลยนะคะก็คือข้อหนึ่งค่ะแก๊สออกซิเจนแก๊สออกซิเจนเป็นอากาศที่สัตว์ใช้ในการหายใจเช่นเดียวกับมนุษย์นั่นเองค่ะ <Okay. S 1> ข้อห้าถ้าต้องการเลี้ยงงัวต้องเลือกอาหารข้อใดให้งัวกินคะหนึ่งปลาสองหญ้าสามเนื้อไก่สี่กุ้งฝอยเฉลยนะคะก็คือข้อสองค่ะหญ้างัวเป็นสัตว์ที่กินพืช จึงกินหญ้าเป็นอาหารนั่นเองค่ะข้อ6กวางกระต่ายช้างจัดเป็นสัตว์กลุ่มใด 1. สัตว์กินพืช 2. สัตว์ที่กินเนื้อสัตว์ 3. สัตว์ที่กินทั้งพืชและก็เนื้อสัตว์ 4. สัตว์กินสิ่งมีชีวิตที่ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ก็คือข้อหนึ่งค่ะกวางกระต่ายช้างเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารนั่นเองค่ะ ข้อ7สัตว์น้ําอาศัยอยู่ในน้ําถ้าจับปลาหางนกยูงมาวางบนโต๊ะเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงผลจะเป็นอย่างไรคะ 1. ปลาหางนกยูงป่วยเป็นโรค 2. ปลาหางนกยูงมีชีวิตยอยู่ได้ 3. ปลาหางนกยูงแข็งแรง 4. ปลาหางนกยูงตายค่ะเฉลยเลยนะคะข้อ4ปลาหางนกยูงตายนั่นเองค่ะถ้าจับปลาหางนกยูงมาวางบนโต๊ะเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ปลาหางนกยูงจะตายเพราะปะลาหางนกยูงเป็นสัตว์น้ําอาศัยอยู่ในน้ําใช้อากาศในน้ําในการหายใจนั่นเองข้อ8ข้อใดกล่าวถูกต้อง1น้ําช่วยให้สัตว์มีพลักกำลังมาก2น้ําเป็นส่วนประกอบสําคัญของร่างกาย3สัตว์ทุกชนิดวางไข่และเจริญเติบโตในน้ํา4สัตว์บางชนิดไม่ต้องการน้ําในการเจริญเติบโต เลยนะคะข้อ 2. น้ําเป็นส่วนประกอบสําคัญของเซลล์ในร่างกายช่วยให้ร่างกายทํางานได้ตามปกติถ้าสัตว์ขาดน้าเป็นเวลานานอาจจะตายและสัตว์บางชนิดใช้น้าเป็นที่อยู่อาศัยวางไข่และเจริญเติบโตอีกด้วยค่ะข้อกาววิธีการปฏิบัติข้อใดเป็นการเลี้ยงเป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงที่เหมาะสม a ให้อาหารและน้ำที่สะอาดแก่สัตว์ทุกวัน b เมื่อสัตว์ป่วยแยกสัตว์ไว้นอกบ้านและงดน้ำงดนา,าร c ปล่อยสัตว์ให้อยู่ในสถานที่สกปรกอับชื้นเฉลยก็คือข้อ a ค่ะข้อ a ให้อาหารสัตว์ให้อาหารและน้ำที่สะอาดแก่สัตว์ทุกวันสัตว์ต้องการอาหารน้ำและอากาศเพื่อการดำรงชีวิต การให้อาหารและน้ําที่สะอาดแก่สัตว์ทุกวันวิธีการปฏิบัติและดูแลสัตว์เลี้ยงที่เหมาะสมนั่นเองค่ะต่อไปข้อสุดท้ายนะคะข้อ10วิธีการปฏิบัติข้อใดเป็นการอนุรักษ์สัตว์ในท้องถิ่นเป็นการอนุรักษ์สัตว์ในท้องถินนนนงถ่นนะคะ 1. ตัดต้นไม้ในป่า2จับปลานอกฤดูวางไข่ 3. ใช้อวนตาทีในการจับ สัตว์น้ำสี่ล่าสัตว์ในฤดูสัตว์ผสมพันธุ์เฉลยก็คือข้อสองค่ะจับปลานอกฤดูวางไข่เหตุผลนะคะถ้าจับปลาในฤดูวางไข่ในช่วงที่ปลากําลังวางไข่อยู่นะคะทาให้ปลาไม่ได้ขยายพันธุ์นั่นเองฉะนั้นถ้าเราจับปลานอกฤดูวางไข่ทาให้ปลาได้ขยายพันธุ์เป็นวิธีการอนุรักษ์ จัดในท้องถิ่นนะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบเพียงเท่าน